สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพามาเที่ยวที่วัดหลวงพ่อโตนะคะ ก่อนอื่นมารู้จักกับประวัติหลวงพ่อโตก่อนค่ะ ค่ะ วัดหลวงพ่อโตนะคะ เดิมชื่อว่าวัดพระพาชนะสงคราม ชาวบ้านแถวนี้เรียกว่าวัดใหญ่หรือว่าวัดหลวงพ่อโตค่ะ
ค่ะวันนี้สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ หลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาไปสองครั้ง สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้กอบกู้เอกราชความเป็นไทยให้คนไทยอีกหนึ่งครั้งนะคะ
ต่อมาเราก็จะไปดูพระพุทธรูปกันค่ะ ได้นำ ได้อัญเชิญ ได้อัญเชิญลงสู่แม่น้ำ ตำนานประวัติวัดหลวงพ่อโตนะคะ ได้เล่าสืบต่อกันมาว่า ชาวกรุงศรีอยุธยาเนี่ยได้อัญเชิญพระพุทธรูปทั้งสามองค์เนี่ยลงสู่แม่น้ำเพื่อหลบหนีภัยสงครามค่ะ องค์ที่หนึ่งเนี่ยได้ประดิษฐานที่วัดบ้านแหลม องค์ที่สองเนี่ยได้ประดิษฐานที่วัดโสธรค่ะ
ส่วนองค์สุดท้ายนะคะ คือหลวงพ่อโต ได้ลอยน้ำมาตามแม่น้ำเจ้าพระยา และพอมาถึงปากคลองสำโรง ชาวบ้านก็ได้ชูขึ้น แต่ก็ไม่ขึ้นนะคะ แต่พอมาถึงวัดหลวงวัดบางพลีใหญ่ใน ก็ได้ขึ้นมาประดิษฐานอยู่ที่นี่นะคะ
จะไปชมสุขาไฮเทคกันนะคะ
ระวังโดนศีรษะนะคะ
นี่คือสุขาไฮเทคของวัดหลวงพ่อโตนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ